มีน้องถามเข้ามาว่าถ้าจะอยากทำงานออนไลน์แล้วไม่มีความรู้อะไรเลย เขาจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ถ้าจะต้องตอบว่าคุณเตรียมใจค่ะ แล้วก็เตรียมเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณจะเจอนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยเจอมาก่อน เพราะว่าเท่าที่คุณมองเห็นคนอื่นแล้วคุณถามว่าอันนี้เขาทำได้ยังไง อันนี้เขาพูดอะไร เขาขายอะไร หรือว่าที่เขาอยู่ใน YouTube เขามีช่องกันได้แบบไหน เขาเล่น TikTok กันยังไง ไม่รู้เลยถ้าต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในออนไลน์จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง คำถามนี้ก็จะเป็นคำถามที่คนที่ยังไม่เคยเข้ามาเล่นก่อน คนที่ยังไม่เคยเข้ามาในวงการออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นคำถามต้นๆค่ะ ที่ทุกคนคิดว่ามันคืออะไร อย่างแรกที่จะแนะนำก็คือว่าถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเข้ามา แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของโอกาสใหม่ๆนะคะ แค่คุณเปิดใจค่ะ แล้วก็ปรับ mindset ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วถ้ามีคำถามแบบนี้แสดงว่าคุณมีความกังวลค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณไม่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะต้องเจอคืออะไรบ้าง คุณก็แค่หาทางที่จะมาเรียนรู้ค่ะ แล้วก็มาดูว่าคนที่เขาอยู่ตรงนี้นะคะ เราดูก่อนค่ะว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็เรียนแบบค่ะ เข้ามาเรียนรู้ค่ะ แล้วก็เข้ามาเหมือนกับเราเป็นคนใหม่ เราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง มีคลาสไหนที่สอน มีครูคนไหนที่สอน แล้วก็เราสนใจเรื่องอะไร ที่สำคัญที่สุดนะคะ เป็นเรื่องของการปรับ mindset ค่ะ mindset ที่ดีคือการที่คิดว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำ นั่นก็คือวิชาธรรมดาค่ะ เป็นอาชีพธรรมดาค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าเป็นเพียงการใช้ชีวิตของเราในปกติ แต่ว่าเรามาอยู่หน้ากล้อง แล้วเราก็มาทักทายมาเชิญชวน มาขายมาซื้อมาทำธุรกิจของเราผ่านทางหน้าออนไลน์เท่านั้นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกๆคนน่าจะมีปัญหาเหมือนกันที่ถามเข้ามานะคะ คือกลัวการออกหน้ากล้องค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเอาตัวเราเองไปคุยกับคนที่เราอาจจะไม่รู้จัก ตรงนี้เป็นความกังวลใช่ไหมคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ปรับ mindset ค่ะ คิดในทางที่เป็นบวกค่ะ เราคิดว่าอะไรที่เราไม่เคยเจอ แล้วเรากังวลว่าเราไม่น่าจะทำได้ เราแค่ปรับ mindset ว่าเราเรียนรู้ได้ค่ะ แค่เราเปิดใจนะคะ แล้วก็เปิดทางในการที่จะหาคนสอนค่ะ แล้วก็ไปเข้าคลาสค่ะ เขามีคลาสฟรีเต็มเลย แล้วก็เราก็ดูว่าเราเรียนรู้เรื่องอะไรมา แล้วค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ แค่คุณเปิดใจค่ะ ทางนี้จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ทำงานมีเงินเดือนแล้วก็จริง แต่ว่ายังอยากได้รายได้เพิ่ม หรือว่าบางคนที่เตรียมตัวเกษียณ หรือบางคนอาจจะออกมาจากงานประจำที่ทำอยู่ หลายๆคนอาจจะไม่เคยมีทางเลือก แต่ณตอนนี้ออนไลน์เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ที่ยังไงคุณก็ต้องอยากที่จะออกมาลอง อาจจะออกมาเจอ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรที่ต้องการที่จะถามเข้ามา สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ในเพจของ Coach Enjoy นะคะ หรือว่าสอบถามเข้ามาใน YouTube ที่กำลังฟังอยู่นี่ก็ได้นะคะ Coach Enjoy ยินดีที่จะพูดคุยแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ